ขอบคุณยังไงให้ซาบซึ้งถึงข้างในจริงๆ ถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะขอบคุณเงินสักก้อน มันจะไม่ใช่แค่ว่าคุณไปขอบคุณเงินแล้วจบนะคะ แต่ไก่จะมาแบ่งเทคนิคการขอบคุณยังไงให้ซาบซึ้งเข้าถึงข้างในจริงๆ โดยเริ่มจากจุดๆนี้ค่ะ สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องขอบคุณคือพ่อกับแม่ของคุณหรือรากแก้วของคุณค่ะ เพราะถ้าไม่มีพ่อกับแม่ก็จะไม่มีคุณในวันนี้ ให้คุณลองขอบคุณแบบนี้นะคะ ขอบคุณนะที่พ่อกับแม่ดูแลหนูเป็นอย่างดีตั้งแต่เล็กจนโต ขอบคุณนะที่พ่อกับแม่คอยทำงานหนักหาเงินให้หนูได้เรียนหนังสือสูงๆ ขอบคุณนะที่เงินทุกบาททุกสตางค์พ่อกับแม่ได้ให้หนูได้ไปซื้อข้าวกินที่โรงเรียน ขอบคุณตอนที่หนูไม่สบายและพ่อกับแม่ดูแลหนูเป็นอย่างดีที่สุด และเมื่อคุณขอบคุณพ่อกับแม่ได้สุดหัวใจแล้วให้คุณกลับมาขอบคุณเงินที่คุณมีอยู่ในตอนนี้นะคะ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันเป็นอย่างดีเสมอมา ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำให้ฉันได้มีข้าวปลาอาหารที่อุดมสมบูรณ์ได้กิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่สร้างความสะดวกสบายให้กับชีวิตของฉัน และขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน คุณสามารถขอบคุณคนในครอบครัวคุณได้อย่างสุดหัวใจ คุณจะสามารถขอบคุณอย่างอื่นได้อย่างสุดหัวใจเช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็คือเทคนิคที่ไก่นำมาแบ่งปันกันนะคะ เพราะไก่เชื่อเสมอว่าทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากครอบครัวค่ะ เพราะครอบครัวคือฐานพลังงานที่สำคัญที่สุด แล้วมาต่อกันที่คลิปหน้านะคะ